บทปฐมาวิภัตติที่ใช้เป็นประธานในประโยคนะครับนักเรียนก็ จดจำหลักไวยากรณ์ที่เราเรียนมากันมาตามลำดับนั่นแหละครับ เช่นกตุวาจกสูโทโอทนัง ปัจจติกรรมวาจกสูเทนะโอทโนปัจจิยเตนะครับ บท ประธานวางอยู่อย่างไรกิริยาวางอยู่อย่างไรอนะพิหิตกตาวางอยู่อย่างไรนะครับ ทีนี้ในนี้เราก็มาสรุปกันว่า ในกตุวาจกและเหตุกตุวาจกก็นิยมเรียงไว้ต้นประโยคเช่นมนุสา วัตสัมปันเนภิกขุทิสวาปสันนจิตตา มนุษย์ทั้งหลายเห็นพระที่ถึงพร้อมด้วย วัดปฏิบัติแล้วก็มีจิตเลื่อมใสเนี่ยเห็นไหมครับมนุสาก็วางไว้ข้างหน้า กรรมวาจกเหตุกรรมวาจก เรียงไว้หลังบทอนะพิหิตกตา สูเทนะโอทโนปัจจิยเตนั่นแหละครับ หรือถ้าไม่มีบทอนะพิหิตกตาก็ให้เรียงไว้หน้ากิริยานะครับโดยมากจะเป็นอย่างนั้น ตัวอย่างพันเตพันเตก็เป็นอาลปนะก็วางไว้ข้างหน้าอย่างนี้ได้พันเตมยาเตลังปจิตวาเปสิตัง ข้าแต่ท่านผู้เจริญกระผมหุงน้ำมันส่งไปให้ท่านแล้วเนี่ยนะครับสำนวนภาษาไทย มยาก็เป็นอนะพิหิตกตาก็วางไว้หน้า เตลังก็เป็นประธานประกอบปฐมาวิภัตติก็วางเป็นลำดับถัดมา อิทาเนเวโกคีตสัทโทสุยิทธะ บัดนี้เราได้ยินเสียงเพลงขับเสียงหนึ่งเห็นไหมครับไม่มีบทอนาพิหิตกตานะ อิทานิเอวะก็เป็นบทกาลสตมีเอโกคีตสัทโทก็เป็นบทปฐมาวิภัตติเป็นประธาน สุยิทธาก็เป็นกรรมวาจก บทที่เป็นอนาพิหิตกตาก็คือมยาหรือเมนั่นนะครับแต่ไม่มีปรากฏอยู่เราก็วางประธานไว้เป็นตัวที่หนึ่งได้นะครับ โดยสรุปก็คือบทปฐมาวิภัตติหรือบทประธานเนี่ยก็เรียงไว้หน้ากิริยา ถ้ามีนิบาตหรือบทขยายก็ให้เรียงไว้หลังนิบาตหรือบทขยายเช่นสเจเป็นนิบาต ตะวังเป็นประธานก็วางเป็นลำดับถัดมาได้ อภิกังขมาโนอากโตสิก็เป็นภาคกิริยาไปตถากิระสาวัตถิยังนะครับตถากิระก็เป็นนิบาตบอกการบอกเวลาบอกสถานที่สาวัตถิยังก็เป็นวิสยาธาระ ก็วางไว้ในระดับต้นๆอย่างนี้ได้สตาก็เป็นบทขยายเพราะฉะนั้นมนุสโกติโยเนี่ยเป็นปฐมาวิภัตติแต่วางไว้ท้ายๆเลยก็เพราะว่า ในภาคนามเนี่ยมีบทนิบาตมีบทกาลสตมีมีบทขยายก็วางไว้ข้างหน้าอย่างนี้ไปตามลำดับได้นะครับ